สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของวันที่ สิบห้า นะคะ มาดูกันก่อนเลยนะคะว่ามีฮานอยไหนเข้าบ้างของวันที่ สิบสี่ นะคะ โอ้ มันออกตามตูดเนาะสูตรแอดทุกคน หลายรอบมากเลยค่ะ หลายวันแล้วเนี่ย เป็น เป็นหลายครั้งค่ะ สังเกตดูนะคะ แอดก็สังเกตดูนะ ตลอดเลย คือ คือก็เข้าอ่ะ วันที่ให้ตัวนั้นอ่ะก็เข้าค่ะ เข้าสองนอยสามนอยแล้วแต่ แต่คือมันไม่แบบ มันไม่สุดเหมือนวันถัดไปไงพรุ่งนี้ก็ไปตัวใหม่แล้วค่ะ พรุ่งนี้ไปตัวใหม่นะคะ วิ่งลูดนะคะ ถ้าสามห้ามาอีกแอดก็จะโอ้ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไง ออกตัวอื่นมาเหอะเนาะ วันนี้ก็สี่กระจุยเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ หกห้า วิ่งรูดแอนให้ไปที่ สามห้า นะคะ มีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะ น้อยเฉพาะกิจเข้าทั้งตัวเจาะแล้วก็วิ่งห้านะคะ ห้าได้สองตัวสองเด้ง น้อยเฉพาะกิจนะคะ น้อยเฉพาะกิจเข้าไปค่ะ ตัวเจาะเข้าหนึ่งตัวนะคะ เข้าแค่หนึ่งน้อยนะคะ ตัวเจาะ แล้วก็ สามแปดนะคะ แปดสาม นอยพิเข้านะคะ โอ้ เสียดายนอยปกทุกคน เรามีสามกับห้าเนาะ มันออกสองสี่ สุดยอด แต่อะไรก็ไม่สุดยอดเท่าลาวพัฒนาหรอกค่ะ สุดๆอันนั้นอะ แบบมันเป็นหวยลูกกลมๆไง แล้วจับได้เบิ้ลแบบนี้โคตรสุดยอดเลย มันไม่เหมือนแบบพวกระบบออโต้เหมือนฮานอยเนาะ ก็มาดูอันนี้กันค่ะ อันนี้ก็ได้วิ่งสามไปไปสองตัวนะคะ วิ่งสามไปสองตัวแล้วก็รูดก็ได้ศูนย์สามไปนะคะ ตารางแตกมาดูตารางนะคะ ตารางเข้าแค่ศูนย์สามนะคะ ตารางค่ะ ตารางเข้าแค่ศูนย์สามนะคะ ส่วนสามตัวก็ในตารางมันไม่มีสี่นะคะ ในตารางไม่มีสี่เลยนะคะ ก็มีแค่ศูนย์สามห้าเนาะ เฉียดทุกคนมีแต่เฉียดค่ะ วันนี้สำหรับตัวแอดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เข้าตัวเจาะเนาะ ใครที่เล่นก็ลองพิจารณากันดูค่ะ เป็นแนวทางนะคะ จะจับในตารางจับในไหนก็ขอให้เฮงให้ปังนะคะ เอามีหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าด้วยลืมพูดนะคะ ก็ภาวนาให้มันตรงปกนะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้มาออกสามห้านะ ปวดหัวกับมันสูตรหวยนะคะ สามตัวเยอะๆ เดี๋ยวแอดเอาไปเล่นเองคนเดียวนะคะ <laughs> เอาตามสูตรนี่แหละทุกคน อันนั้นเป็นเลขของแอดเองนะคะ เขียนให้มันเปลืองกระดาษเฉยๆเนาะ ก็มาดูกันค่ะของวันที่สิบห้านะคะ สิบห้าตุลาคมหกห้านะคะ สิบห้าตุลาคมหกห้า แอดกลัวมากกลัวมันมาสามห้านะคะ วิ่งลูดนะคะ ให้ไปที่เจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดสี่นะคะ วิ่งลูดเจ็ดสี่ จับคู่เลย เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดนะคะ สี่สอง สี่สี่ สองสองนะคะ มาดูในตารางกันเลยค่ะ ในตารางนะคะ ในตารางมี ศูนย์แปดหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดหกเก้า นะคะ เจ็ดสามห้า โอ้ยอยากจับ เจ็ดสามเก้า กับ เจ็ดสามหก ให้จังเลย แต่ไม่เอาอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ก็ลองจับกันดูเองเนาะ แอดก็จับให้แปดชุดแปดคู่นะคะ แปดชุดแปดคู่ แปดชุดนะคะ มี ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสาม ศูนย์หกห้า ศูนย์หกสาม แปดแปดห้า แปดแปดสาม นะคะ แล้วก็ แปดหกห้า แปดหกสาม นะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ สูตรนี้แอดก็ใช้เล่นได้ทั้งวันค่ะ ใครที่ไม่มีหวยอะไรอยากเอาไปจิ้มก็เอาสูตรนี้ไปจิ้มได้ค่ะ หวยฮานอยนะคะ ในตารางก็จะปังแต่วันนี้ไม่ปังนะคะ แต่แค่ ศูนย์สาม ตัวเดียวนะคะ ศูนย์สาม ตัวเดียวค่ะ ก็มาเหมือนหวยพัฒนาเลยนะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง นั่น ทำไมแอดไม่มีหนึ่งสองเนาะ ในตารางไม่มีเนาะ ก็ใกล้จะหวยไทยแล้วนะคะ หวยไทยจะออกแล้วนะคะ ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะ หัวแนวทางหวยฮานอยค่ะ ของวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า นะคะ วิ่งลูดให้ไปที่ เจ็ดสี่ ค่ะ จับคู่นะคะ จับคู่มีหกคู่ให้ไปที่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด นะคะ สี่สอง สี่สี่ สองสอง นะคะ จับคู่ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะมันเป็นตัวเจาะเนาะตัวเจาะเข้ายากค่ะ ศูนย์แปดหกเก้านะคะเจ็ดสามห้าคือเลขในตารางค่ะศูนย์แปดหกเก้าเจ็ดสามห้านะคะ เลขแปดชุดนะคะมีศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดสาม ศูนย์หกห้า ศูนย์หกสาม แปดแปดห้า แปดแปดสาม แปดหกห้า แปดหกสามค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้แตกสามตัวหน่อยเนาะในตารางนะคะแตกสามตัวในตารางนะคะขอให้เข้าตรงปกตรงสูตรด้วยนะคะ ให้เข้าตรงปกตรงสูตรด้วยนะคะแอดก็จะเก่งหวยไทยแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปตัวไหนเหมือนกันหวยไทย ก็คงดูในตารางค่ะเป็นหลัก ตารางเหมือนกันนี่แหละค่ะ ถ้าแอดทำตารางย้อนหลังให้ดูทุกคนจะตะลึงมาก แอดลองทำย้อนดูนะคะก่อนที่จะลงเนาะ ของหวยไทยนะคะ โอ้ แตกสามตัวสามสี่งวดหนูค่ะ เออแล้วทำไมแอดไม่ทำตั้งนานแล้วก็ไม่รู้ค่ะ แล้วแตกตัวที่แบบจับจับได้ด้วยนะคะที่จับให้แปดชุดด้วย ก็พูดให้ตัวเองเสียดายเล่นไปงั้นละค่ะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังกันนะคะ ฮานอยของวันที่สิบห้าตุลาคมหกห้านะคะฮานอยนี่แอดตามเบิ้ลมากเลยทุกคน ฮานอยสี่นอยนะคะสี่นอยก็คือนอยกิจ นอยกิจนี่คือพระเอกของเรานะคะยังไม่ปลดออกจากพระรองนะคะ เอ้ยยังไม่ปลดออกจากพระเอกนะคะนอยเฉพาะกิจค่ะ แต่ช่วงนี้นอย วี ไอ พี เดินดีแล้วค่ะเดินดีมาสองวันแล้วค่ะนอย วี ไอ พี นะคะ นอย วี ไอ พี เน้นไปที่นอยเฉพาะกิจนอย วี ไอ พี นะคะ สูตรของแอดนะคะ น่าจะกลับเข้าล็อกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า หลุดไปโอ้เกือบอาทิตย์อยู่นะคะ นอย วี ไอ พี ก็ ที่ให้วิ่งลูดอะค่ะ วิ่งลูดใครไม่ชอบเบิ้ลก็ ไปเจ็ดสี่ก็ได้นะคะ พิจารณากันดูค่ะ จับคู่ในตารางโอเคสุด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกคนทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ